สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำแลกเปลี่ยนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการลงโปรแกรมใช้โปรแกรม วี แปดหก ที นะครับ เพื่อนๆได้โฟลเดอร์นะมาเรียบร้อยนะครับทำการแตกไฟล์ครับ สังเกตว่าจะมีไฟล์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เราคลิกเข้าไปที่ตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปอีกครั้งนะครับ ข้างล่างจะมี ไอ ดี number นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ ให้ Copy ตั้งแต่ สี่ ถึง หนึ่ง นะครับ จะเป็นเลข ไอ ดี number Copy ไว้นะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ไปที่โฟลเดอร์เดิมนะครับ ที่เป็นสีเหลือง คลิก ดับเบิลคลิกเข้าไป ลงมาที่คำว่า Setup ครับ Setup เรียบร้อยให้กด Next นะครับ สองบรรทัดบนใส่อะไรก็ได้ครับ แต่บรรทัดล่างให้ใส่ที่เรา Copy ไว้เมื่อกี้ที่เป็น ไอ ดี number นะครับ กด Next ครับ กด yes next ครับ มาถึงตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กด finish นะครับ แล้วก็หน้าจอทุกอย่างก็ปิดไปได้เลยนะครับ ก็จะมีไอคอนขึ้นมานะครับว่าเป็น ซี เอส วี แปดหก ตัวนี้ผมจะใช้ทดลองนะครับกับ ICOM IC-V แปดหก ที นะครับ ซึ่งเป็นของนักวิ่งสมัครเล่นนะครับ เพื่อนๆเปิดโปรแกรมขึ้นมา ถ้าเจออย่างนี้ cancel เลยนะครับ ต่อมานะครับ ให้เพื่อนๆเสียบสายอยู่สายโปรแกรมนะครับ ซึ่งลง driver เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งกระบวนการลง driver นั้นต้องไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพราะมันจะยาวนะครับ ไอ ซี วี แปดหก ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ ตอนนี้ของผมนั้นมีอยู่สองช่องนะครับ แก้ไขครับเป็นใช่ครับสองช่องนะครับหนึ่งกับศูนย์กับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะโปรแกรมช่องที่สามเข้าไปนะครับ โดยขั้นตอนแรกก็คือ COM port นะครับ ให้ select COM port สายโปรแกรมนี้ใช้ serial port ซี เอส สามสี่ศูนย์ นะครับ ให้เลือกตัวนี้นะครับ ซี เอส สามสี่ศูนย์ นะครับ กดโอเค ต่อจากนั้นก็ไปที่ COM port อีกครั้งเลือก normal speed ตัวนี้สำคัญนะครับ เพื่อนๆ ถ้าสมมุติว่าอ่านไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยให้มันมาตัวนี้นะครับ common เอ่อ normal speed นะครับ หลังจากเลือกเรียบร้อยผมจะลองอ่านเข้าเครื่องดูนะครับ กดรูปคอมพิวเตอร์นะครับ เขาก็จริงเหรอนะครับ เราก็ตอบ yes นะครับ โอเค กระบวนการทั้งหมดนี้เกิดขึ้นหลังจากท่านได้ลง ยู เอส บี ในคอมพิวเตอร์ แล้วก็เสียบสายโปรแกรมเรียบร้อยนะครับ เซตพอร์ตอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ถึงจะมาใช้ได้นะครับ ตอนนี้เครื่องของผมนั้นเป็น ICOM IC-V แปดหก ที นะครับ ก็เลยอยู่ได้แค่ หนึ่งสี่สี่ถึงหนึ่งสี่เจ็ด ที่สามารถโปรแกรมความถี่เข้าไปได้ เพื่อนๆที่เป็นหน่วยงานราชการนะครับ ก็สามารถใส่ความถี่ที่ท่านใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด อะไรก็เรื่องของท่านนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนเข้าไปได้ ตอนนี้ผมจะใส่ หนึ่งสี่สี่เก้าร้อย เข้าไปนะครับ ในช่องที่สองนะครับ หนึ่งสี่สี่จุดเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ Enter ครับ มาเปลี่ยนตรงนี้หน่อยนะครับ เพื่อนๆจะไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ จะโชว์ชื่ออะไรก็ใส่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องไปตั้งอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราก็จะนำ guideline เฉยๆเนาะ แล้วก็อย่างอื่นนะครับ เรื่องของการเซต common setting เนี่ยเพื่อนๆไปศึกษาเอาเองนะครับ ที่เขาเซตมาก็ประมาณนี้นะครับ เกณฑ์ไมค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะเซตหน้าจอก็ได้นะครับ ก็ได้รับความสะดวกอยู่แต่ถ้าจะเซตตรงนี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมจะลองคีย์ความถี่ดูเฉยๆนะครับ อ่าเดี๋ยวจะเขียนเข้าไปนะครับ ว่ามันรับข้อมูลมาแล้วมันก็เขียนกลับเข้าไปในเครื่องได้อย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้ผมจะเขียนเข้าไปโดยกดรูปวิทยุสื่อสารนะครับ ก็จะถามว่าโอเคไหมก็เราก็โอเคนะครับ เมื่อมีเครื่องหมายอย่างนี้นะครับ ที่หน้าจอเอ่อวิทยุสื่อสารของเราก็จะขึ้นอย่างนี้เหมือนกันนะครับ กับมีข้อมูลเข้านะครับ in อย่างนี้นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะขึ้นว่า อ่าร้อย success นะครับ ก็โอเค ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ทำเรียบร้อยแล้ว ก็กระบวนการก็ปิดนะครับ หน้าจอแล้วก็เปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ Memory ช่องที่สองของเราก็จะมีขึ้นอยู่แล้วนะครับหนึ่งสี่เก้าร้อยนะครับนะครับ ขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ยังไม่มีสองช่องนะครับ ก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆลง driver อะไรให้เสร็จนะครับ กระบวนการนี้ใช้กับ ไอ ซี วี แปดหก ที นะครับ ที่ผมลองดูนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ใช้กับ วี แปดหก เฉยๆนะครับ ด้านราชการอะไรนี้ก็สามารถนำไปเปลี่ยนความถี่ได้นะครับ ก็แลกเปลี่ยนไว้แค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ